สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
แค่เป็นเธอที่เป็นตัวเธอแค่นั้นพอ ไม่ได้ขอให้เป็นเจ้าชายในฝัน แค่เป็นเธอที่เป็นแบบเดิมให้เหมือนทุกๆวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ได้นะ
ได้
ดิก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 เนี่ย
ได
คุ้ณเธอวันนี้ค่ะ
ได้สิคะ
เป็นนางเอกตกงานค่ะ
อะไรกำลังแอบแบลอยู่
ปกติเนี่ยนะ คุณเธอจะดูเป็นเปรี้ยวมากเฉียววันนี้ โอ้โห
ดูท่านั่งก่อนค่ะ
ค่ะ ไปตกถังข้าวสารมาเหรอคะ
อืมต้องถังข้าวสารแล้ว
ออกขาวไง
ออกข่าวใช่ไหมคะถังแป้งไหมคะคุณพี่
ข้าวข้าวสารมาในนั้นไปใช่ไหมแป้งนี่ออกขาว
เออข้าวสารไม่ติดข้าวสารไม่ติดผิว ไม่ติดผิว
คุณคุณผู้ชมที่เห็นว่าพี่บีมดูอ่าเอ็กเซ็กซี่วันนี้เขาเรียบร้อย
ค่ะเพราะฉันเจอเจอพิษเอ่อ
อ่า เป็นเพื่อนเจ้าสาว
คนที่เป็นเจ้าสาวใช่ไหมคะ
อันนี้เจ้าสาวมานานโน่นนาฬิการเทิน
แต่งแต่งตัวให้เข้ากับเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ เพลงก็ใส่ใส่น่ารักแบ๊วแบ๊วก็ต้องแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยแบ๊ว
เหรอ แต่เสียงก็แบ๊วจังเลยนะสายไม่น่าสายเขมรถึงข้ามประเทศมาเลยอ่ะ
คอมเมนต์ด้วยค่ะแฟนคลับเป็นคอมเมนต์ค่ะดิฉันดีใจมากเลยใช
เออ ก็ขอบคุณแฟนคลับนะก็โทรมาคุยนิดหน่อยก็ยังดีดีกว่าโรคจิตโทรมานะ
่ ก็ก็มีบ้างปะปายค่ะอืม
เออ เออเออคุยไปคุยมาแบ๊วแบ๊วอย่างอย่างเมื่อกี้เพลงอะไร
ของน้องพัชชา น้องหรือพี่ก็ไม่รู้ว่าน้อง
ยี่สิบเก้า
โอ้ยน้องอารมณ์เสีย
รุ่นเดียวกันไหมอ๋อรุ่นน้อง <laughs> ลมเสียอีกไม่เป็นไรเล็กน้อยนี่
สองแปด เออปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเออไม่เป็นไรให้อภัย
เอ อ ก็รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ให้อภัยให้อภัยอยู่น่ารัก
ปลายปีต้นปี
เออเสียงเพราะด้วยชอบมากเลยอะพัชชาเพลงเขาจะประมาณแบบว่าเพลงแบบเบาๆฟังน่ารักน่ารักสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ ถ้าจริงต้องไปป่ะเมื่อกี้
ให้เข้ากับเพลง
<laughs> เออไม่เจอคุณผู้ชมหลายวันเรามาเล่าเรื่องมันๆกันมะ
อ่า มันมันเหรอเรื่องอะไร
เออก็ของตัวเองไง
เรามีเรื่องเล่า
เออฝากคุณผู้ชมกันก่อน
เคยเคยเคยฟังพี่เจนไม่น่าจะเคยฟังอันนี้
อะไรล่ะ
จริงๆ อันนี้แม่เล่าให้ฟัง
อืมโอ้โห
รถเมล์รถรู้เคยรู้จักรถเมล์แดงปะที่วิ่งแบบว่า แบบ
สมัยโบราณฝุ่นตลบ
ฝุ่น เออฝุ่นตะลุงตลบอะไรอย่างงี้
เออนั่นนะเกิดรุ่นนั้นเกิดรุ่นนั้นถนนแดงนี่เกิดทันเอ
อ่าถนนแดงก็มีรถเมล์แดงเนี่ยค่ะเขาก็แบบโดยสารคนเนาะ
อประมาณนั้น ค่ะ อ่าฮะ
ไปแบบข้ามจังหวัดอะไรกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เสร็จแล้วมีโจรไปปล้น
อ่า
โจรขึ้นไปเลย
อ่า
โจรขึ้นไปบอกมากันสามสี่คนบอกผู้หญิงอยู่ทางซ้ายผู้ชายไปทางขวาเอาผู้ชายไปฆ่าทิ้ง
ผู้ชายขวาอ่า อ้าว
ส่วนผู้หญิงอ่ะข่มขืนให้หมด
อ้าว
แล้วคนขับรถเมล์ก็แบบว่าเหลือบไปมองเห็นแม่ชีนั่งอยู่ข้างหลังก็เลยบอกว่าเออเออแบบพูดแบบเสียงสั่นๆก็คือแบบว่าสงสารแม่ชีอ่ะเออคุณพี่โจรครับเออ
โอ้ย เออ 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 เดาออก เว้นแม่ชีไว้ด้วย
เว้นแม่ชีไว้คนนึงพูดเงี้ยนะ
เออเรียนรู้แล้ว
สงสารแม่ชี แม่ชีบอก
ไม่ต้องเว้น
เฮ้ย ใครอยู่ข้างหน้าน่ะตบปากไอ้คนขับ โชเฟอร์หน่อยสิ
บังอาจนะฉันรอมาหลายปีแล้วนี่ศาสนาเสื่อมพวกเราสองคน ขอทานอภัย
ขอประทานอภัยค่ะ
ยังเดาออกเลยพี่เมย์มานะมาลามกครึ่งหนึ่งที่เหลือเต็มที่ จัดเต็มที่
แม่เราเล่าให้ฟังแล้วเราก็ขำขำ
นะเออก็จริงนะเออ
เออ เราขำ
ค่ะเดี๋ยวนี้โมในในเฟซนี่ไม่ทันแล้วนะคุณผู้ชมลำบากนะ
เออ
มาเตือนเตือนภัยผู้หญิงกันนิดนึงพี่เจ่นดึงฟันมานะคะอาจจะเพี้ยนมากเลยวันนี้ทองแดงเยอะ
เตือนภัยใช อืม
ก็นะคะก็เหตุเกิดที่จังหวัดตรัง
ตรังใช
น้อง่เกดมาศรำนาอายุสิบเอ็ดปีคุณผู้ชม
หรือน้องเพลงเนาะ
น้องเพลงก็เป็นข่าวกันทั่วประเทศนะที่เตือนภัยผู้หญิงก็คือคุณแม่ทั้งหลายที่มีลูกสาวนะคะ
อืม ค่ะ
อย่าไว้ใจคนเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเราเปลี่ยนไปนะคะวัฒนธรรมเปลี่ยนไป
อือฮึ
แค่เพื่อนข้างบ้านเป็นทั้งเพื่อนพ่อลูกก็เป็นเพื่อนด้วยกัน
อืม อือฮึค่ะ
นะคะสุดท้ายผล ดี เอ็น เอ ออกมาตรงกัน
อืมว่า เพื่อนพ่อเป็นคนเออข่มขืน
โดนเพื่อนพ่อข่มขืนแล้วก็เอาศพไปยัดที่ท่อ
เออน่าสงสารเนาะ
ระบายน้ำนะคะซึ่งเป็นเป็นท่อที่ต่างจังหวัดฟังแล้วหดหู่ไหมน้องเสียเสียแบบว่าโหดทรมานมากตอนที่ข่มขืนก็คือปิดจมูกปิดปาก
ฟังแล้วหดหู่จัง อืมโดนโดนปิด ปิดปากจมูกใช่
สภาพสดเหรอคะสามวันกว่าจะหาเจอนะคุณแม่ทำทุกวิถีทางแม้กระทั่งเชิญพระมาดูว่าทำพิธีเพื่อเปิดทางสวรรค์ให้เจอวิญญาณน้องนะคะ
อือ ฮึ ค่ะ
สุดท้ายก็เจอจริงๆค่ะน้องเพราะว่าศพขึ้นอืดแล้วค่ะตอนนั้นสภาพเหรอคะลูกตาหลุดออกมานะเห็นลูกตาเต็มๆน่าสงสารมากแล้วหน้านี้
ค่ะ อืม อืมน่าสงสาร คือคงทรมานอ่ะพี่เจนนึกออกปะ
ใช่หน้านี้เขียวแบบว่าก็คือเหมือนคนขาดเลือดอะนะหน้ามันจะ
ขาดอากาศหายใจใช่อ่าอ่าอ่า
หน้ามันจะช้ำอ่าการอากาศหายใจแล้วก็เลือดมันจะมากองอยู่ที่หน้าเพื่อเพื่ออยากระบายแต่ระบายไม่ได้ก็
อืม อืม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 
เสียชีวิตแบบอเนจอนาถ
ใช
เพราะงั้นหลายคนบอกว่าแฟนดิฉันเคยเตือนดิฉันบ่อยไปห้างสรรพสินค้าให้ระวังอย่างน้องยิ้ม
่ อืม
ที่เทสโก้นะคะ
อืม
อย่างน้องเพลงที่เกิดขึ้นใครจะคิดว่าเพื่อนของพ่อบ้านอยู่ติดกันนะคะทำร้ายน้องขนาดนี้น้องแค่ไปขอซีดี
อืม
ของเพื่อนนะคะก็เป็นลูกสาวก็เป็นเพื่อนกันด้วยไง
ไม่เขาบอกว่า เขาบอกว่าผู้ชายเพื่อนพ่อเนี่ยเขาติดยาด้วยไม่ใช่หรออืม
อืม ติดยาค่ะฉี่ออกมาเป็นสีม่วงแล้วแค่เอาซีดีกลับมาดูดูภาพแล้วอยากจะวาดตาม
ใช่ อืม
กลายเป็นว่าโดนข่มขืนตอนนี้นะคะยังไม่ออกมาชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่า ดี เอ็น เอ ออกมาแล้ว
อืม
แต่ยังไม่มีการเขาเรียกไปทำ
อ่าประกอบคำสารภาพแผนประกอบคำสารภาพ
ทำแผนเออเออนะคะก็
ก็ก็ติดตามกัน
คิดว่าน่าลำบากว่าทำแผนยังไงชาว้บ้านอยากฆ่า
เฮ ย อืม
แต่ว่านี่คนไทยยังมีน้ำใจนะคะถึงจะมีคนที่แบบว่าคนคิดร้ายตลอดเวลาอยู่ใกล้แต่ก็ยังมีน้ำใจนะคะช่วยกันหาน้องเพลง
อืม
ก็พี่เจนก็เป็นกำลังใจทั้งทางเฟซแล้วก็
อืม
นะคะผ่านรายการผู้หญิงอยากสวยด้วยคนไหนที่มีลูกสาวหรือว่าลูกชายนะคะอายุยังไม่ถึงสิบห้าอย่าปล่อยน้องออกไปเดี่ยวเดียวเด็ดขาด
ค่ะ อย่าปล่อยให้คลาดสายตาเนาะ
ใช่แค่ห่างกันนะคะแค่ไปคอกวัวแค่สองร้อยเมตรหลังบ้านกลับมานะคะโอ้โหนะคะเป็นเรื่องเลย
อืม อืมอืม
นะคะเสียชีวิตก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวรำนาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเบรกหน้ามาพบกับพิงกี้ค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ
ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอก พูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไม
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก บี วัน
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีสื่อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ค่ะ
ค่ะ ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ เมื่อไหร่เราจะเลิกทำกันทีไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เลิกค่ะไม่ได้เดี๋ยวคิดท่าใหม่
ไม่เลิกใช่ไหม เราอ้าวมีท่าใหม่
อืม
นี่ปกติรายการก็มีท่าเดียวนะสามร้อยหกสิบองศาอะไรประมาณนี้เออก็ของเราก็ท่าเดียวพอ
เห็นไหมเขามีท่าเห็นไหมเออ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีท่า
มีมีเพิ่มเหรอ
ถึงหนูจะไม่สวยมากแต่ท่ายากหนูเยอะค่ะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวก็โรคจิตก็มาอีกหรอกขอเป็นแฟนมาอย่างเงี้ย
ท่ายากแบบว่านี้ เปิดรายการ
คุยกันเรื่องเฟซส่วนตัวก่อนไหมก่อนจะเข้าข่าวพิงกี้ก็เฟซของพี่บีมยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแต่มีมารยาทกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ เออ
ก็อย่าส่งรูปอะไรอ๋อ
ไม่ต้องส่งรูปอะไรมาที่แบบว่าให้พี่บิมตื่นเต้นนะคะเพราะว่า
ที่ดูอุจาดอุจาดนะคะ
ชีวิตพี่บิมก็มีอะไรตื่นเต้นมากแล้วค่ะ
อืมค่ะอุจาดอุจาดอะไรนะ
โอ้ยมาสยาวเฟี้ยวเลย
อายุ อายุขนาดนี้แล้วไม่ค่อยตื่นนะคะเพราะว่า
เออ
เพราะว่ายังไงก็นะลมบนแล้วค่ะหลังคาไปแล้ว
จ้า ไม่ไม่เราก็มีแบบเพื่อนมีอะไรที่คนที่สนิทสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เขาก็ตกใจนะเอออะไรเนี
เออเขาก็แบบว่าเนาะ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
่ยเออ
คุยกันไปมาได้เม้นคอมเมนต์อะไรอย่างงี้กันได้แต่ว่า
ของของพี่เจนแค่แวบเดียวอย่าแวมเลยปิดค่ะไม่ไม่รับด้วย
อืม ไม่ของเราเปิดสาธารณะอยู่แล้วไงใครเข้าไปก็คุยได้ดูได้
อ่ะ เราก็สาธารณะนะแต่ว่าเราไม่รับเลยเพราะเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะมาแปลกๆ
เออ เราก็มีมีค้างอยู่เกือบร้อยเหมือนกันยังไม่กดรับ
อื ม
เดี๋ยว
ค้างเป็นร้อยเลยเหรอ
ร้อย
ตาย
ยังยังไม่กดรับ
เราใจดีกว่าเรารับวันละคนไม่เกินสามคน
อืมอ่ะเบรกนี้คุณพี่คะยังไงสาวสวยพิงกี้ของเรา
น่ารักไหมอืม อ๋อเหมือนเลยเนี่ยเหมือนเลยเนี่ยเหมือนเลยเนี่ย
งานรุม เหมือน ก็ตอนนี้ก็งานเยอะอะค่ะ
เออเหมือนเลย
มีทั้งงานละครอะไรอย่างนี้ทั้ง
เออ ไปอินเดีย
อินเตอร์ด้วยไปอินเดียแต่ว่าเขาบอกว่า
เออให้สัมภาษณ์ทีให้สัมภาษณ์
เอาก็คือตอนนี้ที่ไทยงานที่ไทยก็เยอะอะค่ะก็ยังไม่ได้กลับไปอินเดียก็คงจะกลับสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เซ็นสัญญาค่ายไหนไหมคะ
ไม่อยากเซ็นค่ะอยากเป็นนักศึกนักศึกษา <laughs> นักนักแสดงอิสระ
<laughs> จะ จะจะตายก็ตอนหลังนี่แหละคือไม่ไหวแล้วจะเป็นนักศึกษาก็จริงๆก็เสียดายพิงกี้นะคะตั้งแต่น้องยังเด็กนี่คู่กับขวัญอุสามณีมาก็พี่เจนคิดว่า
อืม เราชอบเขามากเลยนะ
เออเป็นคนน่ารักแต่วันหนึ่งมีข่าวที่แรงมาก
อืม เนาะ
ก็ถามว่าดับศูนย์ไหมก็หลายชีวิตอาจจะดับศูนย์แต่ก็วันนี้ถ้าเกิดว่าเขาเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจในอดีตอ่ะคนเราอาจจะผิดพลาดกันได้
เราก็ผิดหวังเนาะเสียใจนะ อืม
ถ้าเขาดีขึ้นมาก็ให้อภัยกันนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่า
ก็ เขาเรียกว่า ชื่นชมที่ผลงานดีกว่า
อืม ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนเดิม
ก็ก็เนาะ
เอาไงนะเออไม่ว่ากันนะคนไหนก็ลุยกันไปเลยเพราะว่าเฟซแต่ละเฟซด่ามานี่ฉันก็เป็นลมเหมือนกันนะ
เออ อืม อืม ตอนนี้เฟซไม่เท่าไหร่นะคุณพี่ไอจีค่ะ
อ่า ไอจีนี่ไม่กล้าเล่นเลยอ่ะไม่อยากเล่นกับเขาด้วยอ่ะ
อืม โอ้ย
แก แท็กมา
มี มีล่าสุดเอาว่าไปแล้วฉัน
อืม อ่า
ใบเตยอาสยาม
ยังไง
อู่ออกตัวแรงค่ะ
กับ
คือถ้าคือแฟนคลับไม่ได้อยากให้ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องมาตาม
ฮัลโหล
จ้า
อ่าออกภาษาไหนละเนี่ยก็หนักจริงๆนะต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าแต่ละคนบางทีการแสดงออกของดาราเขาก็กดดันเหมือนกันนะถ้าเกิดไปว่าเขาเยอะๆอ่ะ
แรงไหมคะ เออ คือบางที คือบางทีเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาเนกอะปะคะอื่ม
ใช แล้วแบบว่าไปขายสินค้าไม่เท่าไหร่บางทีก็ไม่มีไม่มีช่องให้เขาเปิดหน้าตัวเองเลยลำบากค่ะ
ใช่ คือเขาอยากอยากจะคุยเม้นอะไรกับเพื่อนก็ก็ก็ไม่ได้คุยเพราะว่า
ค่ะถึง ถึงพี่เจนกับพี่บีมจะไม่ใช่ดารานะคะถึงจะอยู่หน้าจอแต่ก็ให้เกียรติกันนิดนึงการขายสินค้าเราก็ไม่ว่านะแต่อย่าโฉงครึ่มแม่มา
ฝากร้าน อืม
อ่านมเป็นนมขาเป็นขานะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะเอ่อเรารู้อยู่ว่าเราขาย
ค่ะ
<laughs> ผลิตภัณฑ์อาหารผิวก็แบบว่าเอามาทับกันเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยขาวกว่าอึมกว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ เออก็ให้เกียรติกันนิดนึงให้เกียรติกันนิดนึงนะคะก็ทุกคนก็อยากจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
เออ อ่า
นะเพราะฉะนั้นให้เกียรติกันนิดนึงนะคะอ่าไปฟังเสียงกันก่อนมะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงดีกว่า
อืมค่ะ
ก็มีก็ถ่ายกันตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถ่ายทุกวันเลยถ่ายถ่ายแหวนทองเหลืองนะคะ แล้วก็เอ่อทั้งละครสองเรื่องนะคะ ที่ถ่ายน้องแล้วก็นางโชว์ค่ะ แล้วก็สำหรับหนังก็ก็คือที่ที่อีกสองเดือนก็คือเดือนกรกฎาก็จะเป็นเปิดตัวของเรื่องพี่หม่ำอะค่ะ ก็งานก็แบบดีนะคะทำงานทุกวันทุกวันแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็ มีไม่ค่อยมีเวลาก็จะไปเรียนโยคะบ้างให้มันแบบ รักษาระบบภายในนิดนึงนะคะเพราะว่าทำงานเครื่องรวนนิดนึงแต่ว่าเอ่อล่าสุดก็มีโปรเจกต์ของอินเดียติดต่อมาแล้วค่ะ แต่ว่าเป็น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 ปลายปี ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเกิดว่ามันคิวมันโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเรามาดูบทว่ามันจะเป็นยังไงอะตอนนี้ก็คงจะได้เห็นเรื่องแหวนทองเหลืองกับเอ่อนางโชว์ก็คือน่าจะได้เห็นประมาณ สองสาม เดือนเนี้ยค่ะ ลุยค่ะ แล้วก็ทั้งสองอย่างนางโชว์มันก็คือเป็นแบบเรื่องนางโชว์อ่ะเราก็ยากมาก ส่วนเอ่อแหวนทองเหลืองกับผู้พันเบิร์ดอะค่ะก็ อันนี้ร้องไห้ทุกซีนคือแบบโอ้โหตาบวมอะซีนแบบทุกอย่างจะแบบ มันมันบีบหัวใจนะเรื่องเนี้ยค่ะ ก็ยากเหมือนกันทั้งสองเรื่องค่ะ ในไทยเหรอคะในไทยยังไม่ได้เซ็นกับใครอะค่ะ ก็เป็นเป็น ฟรีแลนซ์เหมือนเดิมฟรีแลนซ์เหมือนเดิมก็ก็ดีอะค่ะก็ก็